สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปารี108อาชีพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาแกะ โคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นโคมไฟที่ต่อมาจาก แผงโซลาร์เซลล์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เราซื้อลูกค้ามาในราคา นี่นะคะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะคะ อันนี้2 โลนะคะ2 โล ตามหลักของการซื้อจริงๆอ่ะซื้อที่ ราคาโล15 บาทนะคะ2 โลโล15 บาทก็คือ30 บาทนะคะ ตัวเนี้ยซื้อได้ที่30 บาทเพราะเขาเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเห็นไหมคะ แต่อันนี้นะคะเป็นลูกค้าประจำของเรา เราก็เลยคิดให้เขาแบบนี้ค่ะ เรามองเห็นแล้วว่าไอ้แผงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรติดมากมีอาจจะเป็นแผงพลาสติกกรอบนะ ตรงนี้มีขอบพลาสติกกรอบนิดเดียวเราก็เลยตีให้ลูกค้าแบบนี้ค่ะ เป็นลูกค้าประจำเนาะเราก็เลยตีให้ที่อลูมิเนียมโลครึ่งนะคะ แต่แนะนำคนที่ จะซื้ออลูมิเนียมติด เหล็กติดอะไรก็ตามนะคะ ซื้อแค่เพียงโล15 บาทก็พอนะคะ ถึงเขาจะเป็นอลูมิเนียมแต่เราต้องมาแกะนะคะ ถ้าเรา ตีให้ราคาสูงมันก็จะไม่คุ้มกับเรานะคะ ที่เราจะต้องมาแกะ แต่อันนี้นะคะ เป็นลูกค้าประจำเราซื้อขายกันอยู่ตลอดนะคะ เป็น น้อง ที่ทำงานเทศบาลนะคะ เก็บขยะเราก็เลยซื้อกันประจำเราก็เลยให้เหลือไปนะคะ อันนี้เราตีให้เป็นราคาอลูมิเนียมโลครึ่งนะคะ ตัดไปแค่ครึ่งโล ถ้าเรา ก็ได้ส่วนต่างในค่าแกะไม่มากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแกะออกมาแล้วจะหนักเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ วิธีการแกะก็คือขันน็อตออกทุกตัวนะคะ เราทำคลิปเราก็จะทำ ทุกอย่างนะคะ ที่เราได้มาแบบแปลกๆนะคะ แปลกๆ อันนี้เราก็ยังไม่เคยได้นะคะ เราก็จะมาแกะดูนะคะ เราก็เคยได้อยู่ที่เป็นแผงเล็กๆนะคะ แผงไอโคมเล็กๆอ่ะ แต่ละตัวมันก็หนักไม่เท่ากันนะคะ แต่บังเอิญว่าถ้าใครไปได้ตัวแบบนี้มาก็จะได้รู้นะคะ บางคนก็ซื้อของเก่าก็ไม่ได้ทุกอย่างที่เหมือนกันนะคะ เราก็จะทำทิ้งๆไว้นะคะทำคลิปทิ้งๆไว้ เผื่อว่ามีใครมา ได้เจอของแบบนี้จะได้ซื้อถูกนะคะ แต่ถ้า ก็ไปคำนวณคร่าวๆแต่แนะนำนะคะ แนะนำให้ซื้อที่แค่ โล15 บาทก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าอลูมิเนียมที่ต้องมาแกะมาอะไรแบบนี้ซื้อได้แค่โล15 บาท2 โลก็ประมาณ30 บาทนะคะ แต่อันนี้เราให้แบบอลูมิเนียมโลครึ่งก็ตก ซื้ออลูมิเนียมหนา40ใช่ไหมคะราคาเราซื้อนะไม่ใช่ราคาร้านใหญ่40โลครึ่งก็60 บาท60 บาทนี่แพงเท่ากับครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะเนี่ยเราถือว่าเราให้ลูกค้า ที่ราคาแพงแล้วนะคะนี่60 บาท ตอนแรกเขาจะไปแกะเองนะคะ ถ้าลูกค้าแกะเองเราก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาแกะเองแล้วเขาก็ต้องเอามาขายให้เราแล้วนะคะ ลูกค้าประจำเราใช่ไหมคะ แต่เขาบางครั้งก็ไม่มีเวลาแกะนะคะ ก็เลยขายมาแบบนี้นะคะ ความจริงตัวนี้ซื้อเต็มที่ได้30 บาท เราถึงจะได้กำไร ค่าแกะ ถือว่าได้คุ้มได้มากแต่อันนี้เราได้นะคะแต่ได้ไม่มากค่ะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยค่ะ พลาสติกกรอบมันก็ไม่ได้หนักมากอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันกี่ขีดพลาสติกกรอบ2 ขีดค่ะพลาสติกกรอบ2 ขีด ก็ประมาณนี้แหละค่ะซื้อมา2 โล ซื้อมา2 โล ก็จะได้อลูมิเนียมหนาที่ประมาณ อลูมิเนียมหนาที่ประมาณ โล8เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันครั้งแรกนะ
โล 8ขีดเดี๋ยวมาชั่งดูค่ะว่าจะได้โล8ขีดหรือเปล่า หักน็อตหักอะไรออกไป แผ่นขอบข้างนอกตรงนี้เป็นอลูมิเนียมบางนะคะสามารถขายเป็นอลูมิเนียมบางได้ เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่หนาทั้งหมดนะคะอลูมิเนียมบางก็จะถูกกว่าอลูมิเนียมหนานะคะ นี่คืออลูมิเนียมบางนะคะ เนี่ยค่ะ ไปขายเป็นอลูมิเนียมบางได้ค่ะแบบนี้ นะคะแกะออกมาก็จะได้เป็นอลูมิเนียมหนาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอามาชั่งดูค่ะ อันนี้พลาสติกกรอบ2 ขีด เอามาอลูมิเนียมบางก็ นิดนึงไม่เป็นไรชั่งไปกับหนาเลยนะคะเพราะว่ามันนิดเดียว
โลแปด
เนี่ยค่ะ เราก็ได้อลูมิเนียมที่ โล8ขีดนะคะโล8ขีดเนี่ยค่ะอลูมิเนียมโล8ขีด โล8ขีดซื้อมา2 โลก็อันนี้เป็น2 ขีดใช่ไหมคะคือเราต้องมองให้ออกนะคะว่าของที่เราจะมาแกะเหมือนว่าติดเหล็กอะเหล็กเยอะไหม ถ้าเหล็กเยอะๆอะเราให้ราคานี้ไม่ได้นะคะถ้าสมมุติว่ามันติดเหล็กเยอะอะเราจะให้ราคาอลูมิเนียม2โลแบบอลูมิเนียมโลครึ่งแบบที่เราทำเนี่ยไม่ได้นะคะไม่งั้นขาดทุนนะคะถ้าแบบมันติดของเยอะๆเวลาเราซื้อเราต้องพิจารณาด้วยค่ะว่าของชิ้นนั้นน่ะติดอะไรบ้างเนี่ยการที่เรามองตอนที่เราซื้อเนี่ยคือเรามองเลยว่ามันติดแค่ขอบพลาสติกนิดเดียวน่าจะไม่หนักมากเราก็เลยตีให้ลูกค้าโลครึ่งนะคะโลครึ่งเราก็ได้ในนี้3 ขีดเห็นไหมคะเราซื้อลูกค้ามาโลครึ่งอันนี้มันโล8ขีดเท่ากับเราได้กำไรค่าแกะเนี่ย3 ขีดก็เอาไปคำนวณกันเอาเองนะคะคลิปนี้ก็จะไม่คำนวณให้นะคะค่ะ ดูคลิปนี้แค่เป็นแนวทางนะคะว่าควรจะซื้อเท่าไหร่ การที่เราจะซื้อของชิ้นนั้นราคาเท่าไหร่เราต้องมองด้วยนะคะ เหมือนซื้อมอเตอร์ คุณบอกว่าซื้อมอเตอร์มอเตอร์แพง แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในเป็นทองแดงหรือเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมคะ เราต้องมองให้ออกว่าข้างในอ่ะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นทองแดง แล้วอลูมิเนียมรอบนอกเป็นเหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมหนาอะไรแบบนี้มันต้องดูหลาย ๆ อย่างนะคะ เหมือนของชิ้นนี้ที่เราให้ลูกค้าได้เพราะว่าเราคิดแล้วว่าขอบข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกกรอบน่าจะเบาๆไม่หนักมากเราก็เลยกล้าให้ลูกค้าที่ราคาอลูมิเนียมโลครึ่งคือ60 บาทนะคะ และเป็นลูกค้าประจำเรา แต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่า ของที่เรามาแกะมันจะได้อลูมิเนียมเยอะไหมเราต้องมองออกให้ออกตรงนั้นนะคะ
ผมนี่ซื้อมาเลย
ก็เอาไปพิจารณากันเนี่ยสมมุตินะคะ ยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ข้าวบิว
คาบิวนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มันเป็นอลูมิเนียม มันเป็นอลูมิเนียมแต่ติดเหล็กเยอะมากเลยค่ะเหล็กเล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะเนี่ยเหล็กเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยซื้อไม่ได้นะคะ ซื้อเป็นอลูมิเนียมให้ลูกค้าไม่ได้พี่หลีซื้อมาที่โลเท่าไหร่ พี่หลีซื้อมาราคาเหล็กใช่ไหม เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย
แปลงมาแล้วตะกี้
แพงกว่าเหล็กสักนิดเหมือนเราซื้อเหล็กอยู่ที่
10 บาท
10 บาท
เอาตัว 12
เราก็อาจจะให้ลูกค้าเต็มในราคาเหล็กร้านใหญ่คือ12 บาทเราก็ได้อลูมิเนียมประมาณนี้ค่ะ การตีของเหมือน
มันแก้ลำบาก
มันแกะยากนะคะ เราจะไปให้เป็นราคาอลูมิเนียมไม่ได้นะคะ แบบนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้อลูมิเนียมก็บอกลูกค้าว่าแกะเอาเองค่ะ แกะแล้วก็มาขายให้เราหรือจะขายให้ใครก็เราก็ไม่ว่านะคะ คือคุณต้องแกะเอาเองถ้าคุณอยากได้อลูมิเนียม แบบนี้เราสามารถซื้อให้แพงกว่าเหล็กได้เหมือนซื้อเหล็กอยู่10 บาท9 บาทก็อาจจะให้แพงกว่าบาทหนึ่ง2 บาทอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เรานะ
ถ้าเราเพียงไม่ได้เราก็ไปใกล้เล็กก่อนเลย
พิจารณาเอาเอง แต่บางตัว ชิ้น บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอลูมิเนียมมากๆ แล้วมีเหล็กนิดเดียวเราก็อาจจะให้ลูกค้าที่แพงขึ้นโล15 16 18ก็แล้วแต่เราเนาะการซื้อของเก่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับคนที่ทำมานานแล้วเขาก็รู้แล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่คำนวณนะคะ เอาไปคิดเอาเองนะคะ เพราะว่าเนี่ย2 โลอลูมิเนียมก็หนักอยู่ที่2 โล โล8ใช่ไหมเอาพลาสติกออกหนักที่โล8เนี่ยซื้อมา2 โลได้เท่าไหร่ก็คำนวณกันเอานะคะคร่าวๆเนาะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ